เลยอย่างที่เราได้เกริ่นให้คุณผู้ชมตั้งแต่ต้นรายการวันนี้วันข้าราชการพลเรือนนะครับเรามีการมอบรางวัลให้กับข้าราชการพลเรือนดีเด่นด้วยเดี๋ยวหลายจังหวัดเลยครับมีการจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเกียรติแก่ข้าราชการที่ปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทและก็เสียสละ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่จังหวัดพิษณุโลกเลยนะคะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ นายรณชัยจิตวิเศษนะคะ ได้ประกอบพิธีเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้อ่านสารจากของนายกรัฐมนตรี พร้อมกับมอบครุฑทองคำเกียรติบัตรให้แก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ รายด้วยกันค่ะ ได้แก่นายแพทย์รัฐภูมิชามภูนศ ตำแหน่งนายแพทย์เชี่ยวชาญสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก นางภกาพรพลายสัง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง นายธรรมรัตน์เพชรตรี สาธารณสุขอำเภอเมืองพิษณุโลก และพันตำรวจเอกธีรเดชแจ่มแจ้ง รองรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก จากนั้นนะคะได้มีการทอดผ้าป่ากองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชาภูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้ยอดเงินกว่า สี่แสนหกหมื่น บาทค่ะ ก็นำเงินนะคะไปสมทบทุนเข้ากองทุนพัฒนาเด็กวัยแรกเกิดถึง หก ปี ที่ขาดแคลนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก โอกาสนี้นะคะก็ยังได้มีการร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำอีกจำนวน สองแสนเก้าสิบห้า ตัวลงแม่น้ำน่านด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับไปต่อกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มอบเกียรติบัตรและก็เข็มเชิดชูเกียรติครับครุฑทองคำแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นซึ่งได้แก่นางมาลีโชคเกิดนะครับนักวิชาการสาธารณสุขระดับเชี่ยวชาญนายวิชิตอินมูลนะครับครูระดับชำนาญการพิเศษและก็นายประกิตพจน์กระมลวรเดชครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งและก็ได้มีการอัญเชิญพระบรมราชา อาราโชวาทนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานแก่ข้าราชการพลเรือนและก็อ่านสารของนายยกรัฐมนตรีครับเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง เมษายนของทุกปีนะครับเพื่อให้ข้าราชการนั้นมีความภาคภูมิใจอุทิศตนและก็เสียสละเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ครับ
ขณะที่จังหวัดพิจิตรนะคะ นายไพบูลย์ ณ บุตรจอม ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ได้มีการมอบเข็มเชิดชูเกียรติ นั่นก็คือครุฑทองคำ รวมไปถึงเกียรติบัตร แก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นจำนวน สาม รายด้วยกัน ได้แก่นายชัยนรงค์คัชมาศ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพิจิตร นายปะทาวันจันทร์ นักวิชาการขนส่งชำนาญการพิเศษ สำนักงานขนส่งจังหวัดพิจิตร นางสาวสุธิราชาแหลม พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ สำนักงานขนส่งจังหวัดพิจิตร และได้มีการมอบเกียรติบัตรให้แก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดพิจิตรอีกจำนวน สิบหก รายด้วยกันค่ะ โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ ได้ขอให้ข้าราชการทุกท่าน ประพฤติและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อให้ผู้อื่นสามารถที่จะนำไปเป็นตัวอย่างในการทำงานเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนค่ะ
ใช่แล้วครับที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับนายขจรเกียรติรักพานิชชมณีนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีก็ได้เปิดกลวยดอกไม้แล้วก็ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนพร้อมมอบเกียรติบัตรครับยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นของจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบ รายด้วยกันหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการทอดผ้าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือเด็กในชนบทที่ครอบครัวนั้นมีฐานะยากจนด้อยโอกาสรวมเป็นจำนวนเงินบริจาคครับกว่า สองแสนสี่พัน บาทครับ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ทางด้านของนางสาวสุภัตราคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ได้มอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นจำนวน สี่ รายค่ะ ประกอบไปด้วยนายสดุดีพุทธัง ในอำเภอคลองขุง นางชินานาถพวงสายสายใจ นายแพทย์เชี่ยวชาญโรงพยาบาลกำแพงเพชร นางสาวทิติมานแก้วขาว พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลกำแพงเพชร และนางสาวปะโรมพลาพล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงพิไกลค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นรางวัลสำหรับข้าราชการพลเรือน ที่จะมีการมอบกันเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับข้าราชการทุกท่านนะคะ ให้มีกำลังใจและกันในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้ออกมาดีที่สุดนะคะ
อืม
แล้วก็เพื่อที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนด้วยความเต็มใจนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ